สวัสดีจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องสาวบ้านป่าพากินนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนและท่านผู้ชมทุกคนนะคะวันนี้สัญญาก็มา เอ่อพามากิน ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องขา ผัดเผ็ดปลาไหล ได้ปลาไหลมาก็เลยอยากกินผัดเผ็ดครับพี่น้องขาก็มีนะผักนะคะอันนี้ก็ผักชีลาวนะคะพี่น้องขาก็ก็มีที่เหลือนะคะก็มีไอ้ผักเอ่อกวางตุ้งดอกกวางตุ้งนะคะต้นดอกหอมนะคะพี่น้องมาค่ะ ตอนยาขอโซยมือนะคะพี่น้องค่ะมันยั่ว มาค่ะ สัญญาแรก ต่างหากเลยเนี่ยเห็นไหม ดูสิ มาเด้อพี่น้องค่ะ นี่ คิดอยากอยากกินมากพี่น้องได้มาก็คือเลยว่า กินเลยค่ะทำกินเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง อืม อร่อย อืม อืม เป็ดกับแกล้มก็ดีกินกับข้าวก็อร่อยครับพี่น้องค่ะ อืม ตัวใหญ่ เผ็ดไปแกงใต้นะ ใส่กะเพราลงไป อร่อยมาก ผัดแห้งๆอ่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องค่ะอืม อืม กินกับข้าวก็แสนอร่อย อืม กับแกล้มก็แสนอร่อย คอ คอกินเหล้าเนาะ พี่น้องเอ้ย อร่อย อืม อืม ไม่คาวนะคะพี่น้อง ล้างอย่างดี อืม คลุกกับข้าว อืม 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 ต้องรสจัดจัด ก่อนนี้ ใส่พริกแกงนะ เพราะว่า ไม่ได้ใส่กระชายอะไร ใส่เครื่อง อืม อืม ว่ะ อืม คุณแม่ก็ซื้อไว้โลหนึ่ง เพราะว่าหน้าเนี้ย เขาไปไอ หา อืม ถูกใจมาก พี่น้อง อากาศร้อนฉ่ำ อืม อืม ผักนี่มันฝ่อไวเลยมันเน่าไวด้วย หลอกอะ อืม อืม โดนน้ำก็ฝ่อแล้ว ดูสิ อืม กับแก้มสำหรับคอเหล้าเนาะ แบบลูกทุ่งเลยค่ะ อืมพี่น้อง อืม อร่อยจริงๆครับพี่น้องค่ะ แป๊บนึงนะ อืม โอ้ ดู ข้าว โอ้เหงื่อแตกพักๆเลยมันร้อน อืม อ๋อดูสิ อืมโทษค่ะ อืม อืม อร่อยอร่อยเวอร์เลยอ่ะ พี่น้อง แล้วถ้าคนชอบค่ะพี่น้องค่ะ ปลาไหล บางคนเขาก็ไม่กิน บางคนก็กิน เนื้อมันหวาน หวานมาก อืม ต้มเปื่อยหรือว่า ต้มเปรตน่ะอืม อืม ได้สดน้ำ เครื่องแน่นๆนะ เพราะว่า ปลาไหลต้องชอบเครื่องแน่นๆพี่น้อง ดับคาวได้ อืม อืมอร่อยมากเลย อืม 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 ว้า อืม ดูสิ เนื้อ อืม บางคนก็เอาไปทอดกรอบ ทอดแล้วก็มาผัดนะ อืม อืม วันนี้อากาศครึ้มเหมือนจะฝนจะตก พี่น้องอืม โทษด้วยนะครับพี่น้องค่ะหมดค่าเป็นหม้อค่ะ จริงๆ อร่อยทุกใจ <laughs> อืม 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 โอ้ย อืม ถ้าเอาไปทำกับแกล้ม ถูกใจคนคอเหล้า รสจัดจัด ว้า เผ็ดสะใจมาก โอ้ย โอเคจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์สัญญาณนะคะติดตามทุกช่องทางนะคะ TikTok แฟนเพจนะคะชื่อเดียวกัน ทาง YouTube วันนี้ก็ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า